สวัสดีคนราศีกุมภ์ด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหา แบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสบายดี มีความสุขกันนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนคือเรื่องอะไรของคนราศีกุมภ์นะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ตามีขาย พวงกุญแจ 8 ตัวอักษรไม่เกิน 8 ตัวอักษรนะคะ มีหินเสริมดวงตรงนี้ 69 บาทไม่รวมค่าส่ง แต่ว่ามีพวงกุญแจหลายแบบอยู่นะคะ รวมถึงมีแหวนกำไลข้อมือด้วย วอลเปเปอร์ด้วยทุกคนทักมาได้ แล้วก็มีไพ่ตาออราเคิลนะคะ ราคา 888 ไม่รวมค่าจัดส่ง มี 50 สำรับเท่านั้น มี 66 ใบด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นอีโมจิแบบนี้ มาล็อกเลขกันได้จัดส่งไม่เกินธันวาคมปีนี้ค่ะ โอเค แล้วก็มีคอร์ส สอนไพ่ทาโร่ แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมความรัก ดึงดูดรักแท้กับสมาธิด้านการเงินนะคะ ติดต่อตามมาได้เลย ราคา 2323 นะคะ โอเค มาเช็คพลังงานคนราศีกุมภ์กันก่อน คนที่เข้ามาดูเป็นอย่างไรกันบ้างคะ โอ้มีความสุขมากเลยอะ มีความสุขแบบมากอย่างเงี้ย รักครอบครัว เติมเต็มตัวเอง อยู่กับครอบครัว อยู่ในจุดที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง หรือ คนในครอบครัว เหมือนมีผลบางอย่างบอกว่า สุขภาพดีแล้วนะ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมี energy ที่บวก บวกมาก สดใสมาก มีความสุขมาก แข็งแกร่งมาก สตรองมาก อดทนเก่งมากนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่ตื่นรู้แล้ว ใช้คำนี้ได้ enlightenment น่ะนะ หรือว่าตรัสรู้เหรอ การรู้แจ้งอ่ะ บางคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เอาแบบนี้ คำว่าประสบความสำเร็จที่คุณมองตัวเองอ่ะ กับคนอื่นมองมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ แต่ตารู้สึกว่าคุณมีความสุข จากไพ่ที่ขึ้นมานี่นะ คนราศีกุม มาดูกันเลยค่ะ ภาพรวมนะ สิ่งที่ต้องเกิดขึ้น ในเดือนพฤศจิกายนของคนราศีกุมค่ะ คุณน่าจะเจอกับคนหลายๆแบบที่ยุ่งวุ่นวายในชีวิตของคุณ นะคะ อาจจะเป็นเจ้านายลูกน้อง อาจจะเป็นคนที่ทำงาน หรือเป็นคนที่คุณน่ะ จะต้องประสานงานใดๆ กับพวกเขาเหล่านี้ อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้ นะคะ แต่มีบุคคลหลายๆรูปแบบที่คุณจะต้องเจอกับเขา แล้ว ก็เหมือนเดิม คุณก็อาจจะใช้ พลังงานของตัวเองในการรับมือ ของคนเหล่านั้น เยอะ นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ ไฮโซ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์หน้าตาดีนะคะ แล้วก็ บางคนก็อ่อนไหวเลย แล้วคุณเหมือนกับจะต้องมาทำหน้าที่ให้เขาแบบ เช่นคุณอาจจะเป็นโค้ชชิ่ง อาจจะเป็นคนที่รับฟังคำปรึกษาคนอื่น อาจจะเป็นคนดูแลเรื่องอาหารก็ได้ หรือเป็นคนที่เป็น เทรนเนอร์ ก็ได้ ที่ต้องรับมือเพื่อให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลง เช่น ยกตัวอย่างเทรนเนอร์ก็คือจะมีกล้ามเนื้อตรงนี้ยังไง จะลดกล้ามเนื้อตรงนี้อย่างไร เพื่อเปลี่ยนแปลงพวกเขาเหล่านั้นน่ะ แล้วคุณก็ทำมันได้ดีด้วยนะคะ หรือ อีกมุมมองหนึ่ง คุณอาจจะต้องเป็นคนหลายๆรูปแบบในเดือนพฤศจิกายน อยู่กับครอบครัวเป็นแบบนึง อยู่กับที่ทำงานเป็นแบบนึง อยู่กับคนนี้เป็นแบบนึงนะคะ ซึ่งคุณก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ คุณสตรองอยู่แล้ว คุณมีความเด็ดเดี่ยว คุณมีความกล้าหาญ คุณมีความไม่กลัวอยู่แล้วในตัวตนของคุณ คุณรับมือกับสิ่งเหล่านี้มาได้ดี บางคนอาจจะบอกตาว่า เอ้ย เป็นคนดูแลผู้ป่วยสูงอายุก็ได้ ก็ต้องรับมือกับคนเหล่านี้ซึ่งคุณก็ รับมือได้ดีอยู่แล้วนะคะ อดทนเก่งอยู่แล้ว อาจจะเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยสำหรับบางคน มีเรื่องอะไรอีกคะ สมมตินะ คุณบอกตาว่า คุณตาเราไม่ได้รับมือกับใครเลย แต่เรารับมือกับคู่เราที่แบบ มีหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายคนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ตาก็จะบอกว่า คุณก็ต้องตัดสินใจว่า จะเลือกอะไรดี สมมุตินะสำหรับบางคนที่บอกว่าคุณตาแบบ เบื่อมากเลยแบบ มีคู่แล้วคู่เจ้าชู้สมมุตินะเมื่อกี้ที่ตาเห็นพลังงานตัวตนแต่คุณแบบมีความสุข คุณเปล่งประกายคุณโอเคอะแต่ มันมีบางเรื่องก็ได้ค่ะที่คุณอาจจะเพิ่งเนี่ย มันจะมารู้ในเดือนพฤศจิกายนน่ะ energy คุณเมื่อกี้มีความสุขมากเลย มันมี The Sun ด้วยถูกไหม แล้ว หมายความว่าอย่างนี้ค่ะ คุณมีความสุขมากๆ แต่ว่าความจริงบางอย่างมันยังไม่ปรากฏตอนเนี้ย แต่มันจะไปปรากฏตอนเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ในเดือนหน้า แล้วคุณอาจจะต้อง control ความรู้สึกนึกคิด ของตัวเองให้ดี เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึก ไร้การควบคุมไปสักนิดหนึ่ง นะคะ แต่ตาว่าคุณเป็นคนที่แกร่ง เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะ ถึงแม้จะมีความเจ็บปวด คุณก็จะกลับมายืนหยัดได้ มันคือสิ่งที่คุณต้องเจอ แต่บอกล่วงหน้าไปก่อนเลยนะ สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นน่ะ บางสิ่งบางอย่างคุณจะหมดกรรม กับคนก็ได้ กับสถานการณ์บางอย่าง แน่นอนนะคะ แล้ว อย่าไปคิดว่ามันไม่ดี มันดี มันจึงเกิดขึ้นตอนนี้ ที่คุณรู้สึกว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นตอนเนี้ย มันถึงเวลาแล้ว มันถึงคราวแล้ว มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตอนนี้ เพราะว่าคุณเป็นเดอะซันใช่ไหมคะ พอคุณเป็นเดอะซัน คุณมีความสุขด้วยตัวเอง คุณยกระดับพลังงานตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ สิ่งที่คุณคาดว่ามันดีแล้ว มันอาจจะยังไม่ดีจริงๆตั้งแต่แรกก็ได้ แต่คุณเป็นพลังเสมอ กับคนคนนั้น กับสิ่งสิ่งนั้นตอนแรก แต่พอคุณมีการพัฒนาตัวเอง คุณยกระดับพลังงานให้สูงขึ้น สมมตินะแต่ยกตัวอย่าง คบกับเพื่อนคนเนี้ย เพื่อนคนนี้มันดีมาตลอดเลย คุณรู้สึกแบบนั้น แต่จริงๆมันอาจจะไม่ดีมาตั้งนานแล้วก็ได้ ปรากฏว่าพอคุณมีการพัฒนาตัวเอง พลังงานคุณมีคลื่น vibration ที่สูงขึ้น คิดดีทำดีพูดดี ไม่ toxic ปรากฏว่าไปเห็นว่าเพื่อนคนเนี้ยคิดไม่ซื่อ คิดไม่ดี toxic จริงๆเขาอาจจะเป็นตั้งแต่แรกละ แต่คุณไม่เห็นเพราะพลังงานคุณเทียบเท่ากับเพื่อนคนนั้น แต่พอคุณขยับขึ้น คุณถึงเห็นไง เนี่ย มันอาจจะมีใครบางคนจบไปจากชีวิตคุณ อาจจะมีใครบางคนที่ต้องออกไป หรือบางคนจบเรื่องงาน บางคนจบเรื่องโปรเจกต์บางอย่าง ออกห่างจากใครบางคนก็ได้ มันต้องเป็นเช่นนั้นนะคะ ประมาณนี้ ตาขอดูเพิ่มการงานค่ะ การงานของคนราศีกุมค่ะ เป็นยังไงคุณอยู่กับงานที่มัน toxic หรือเปล่า หนึ่งนะคะ ถ้าคุณเจอกับความ toxic อยู่ แล้วคุณยังไม่ออกมาจากตรงเนี้ย คุณจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้อารมณ์คุณอ่อนไหวมากขึ้น แล้วคุณอาจจะมีการแบบไม่ไหวแล้ว แล้วก็ลาออก ตัดสินใจใหม่ละ เช่น คุณเริ่มที่จะสมมตินะ ก่อนหน้าเนี้ยคุณเป็นสเตนก็จริง แต่ว่าคุณเป็นราชินีถ้วย อารมณ์อ่อนไหว กูเป็น people pleaser กลัวเขาตัดสิน กลัวเขาไม่รัก กลัวเขาคิดไม่ดี คุณก็มีความเกรงใจ แล้วก็ไม่ออกมาสักทีหนึ่ง คุณจะเปลี่ยนตัวตนเป็นราชินีถือดาบ เป็นราชาถือดาบที่ไม่ยอมแล้ว ไม่ยอมให้ความ toxic อยู่กับฉัน เช่น คุณอาจจะเลือกเดินออกมา หรือคุณอาจจะเลือกบางอย่างที่ห่างจากคนคนนี้ แผนกอื่นไหม หรือทำแบบอื่นไหม หรือคุณจะเจอในเดือนพฤศจิกายนว่า ไอ้สิ่งเนี้ยที่ฉันคิดว่ามันดีมันอาจจะไม่ดีอะค่ะ ในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะมีการคิด มีการตัดสินใจล้มเลิกโปรเจกต์บางอย่าง เจอความผิดหวังบางอย่าง มีการต้องต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเองบางอย่าง อาจจะมีปากเสียงกันซึ่งไม่ยอมแล้ว ก่อนหน้านี้ยอมมาเยอะแล้ว เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็น strength แต่เป็น strength ที่ อย่าไปโกรธไปอาฆาตแค้นหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นกรรมของเราที่เราผูกติดเอาไว้อยู่ดี ถ้าทางที่ดีคืออโหสิกรรมได้ก็อโหสิกรรม ถ้าอโหสิกรรมไม่ได้ แต่บอกเลยคุณก็ต้องกลับมาแก้เรื่องเนี้ย วนไป สมมุติคุณเจอหัวหน้า toxic ใช่ไหมที่เก่า คุณปล่อยไม่ได้คุณเกลียดมันมากเลย คุณบ่นอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อย พอคุณได้งานที่ใหม่ คุณยังปล่อยไอ้คนนี้ไม่ได้ สิ่งที่คุณจะไปเจอ คุณจะไปเจอหัวหน้าใหม่ที่ทำงานคุณ toxic ถึงแม้ตอนแรกมันจะไม่ toxic ตอนหลังมันอาจจะมีการผลักคนนี้ออกไปจากแผนกนี้แล้วเปลี่ยนคนใหม่เข้ามา มันก็ toxic อยู่ดี เพราะบทเรียนเนี้ยคุณเรียนไม่จบ คุณยังออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ คือ การที่เราจะไม่เรียนบทเดิมอ่ะ คือเราต้องเห็นก่อนนะคะว่าเรากำลังแก้เรื่องอะไร คุณจะโดนให้แก้เรื่องนั้นจนกว่าคุณจะออกมาได้ มันคือสิ่งนั้นแหละ มันคือบททดสอบ การงานประมาณนี้ มาดูเรื่องของความรักค่ะ ใครก็ได้อยากดูยาวๆไปดูช่องเลิฟนะ ความรักของคนราศีกุมภ์ค่ะ จะมีการติดต่อสื่อสารมา สำหรับคนที่อยู่ไกลกันอยู่ห่างกัน ว่าจะมาหาเดินทางมาหาหรือเดินทางไปพบหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบรอมานานแล้วอะไรเงี้ยในเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีการวางแผน เช่นคุณไปต่างประเทศ คุณก็ติดต่อเขาไปว่าจะมาเจอเมื่อไหร่ หรือเขามาประเทศนี้ มีการแบบคุยกันว่าจะเอายังไง ในอนาคต สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอยู่ใกล้ๆหรืออยู่ในชีวิตเนี่ย จะมีการพูดคุยอะไรบางอย่างเพื่อขอคำแนะนำแต่ก็อยู่ในเวของความรู้สึกดี นะคะ ถ้าคุณหาคำตอบอะไรไม่ได้ คุณอาจจะเอาสิ่งนี้ไปปรึกษาเขา บางเรื่องนะคะ ประมาณนี้ ขอดูเรื่องของเงินหน่อย การเงินคนราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนค่ะ มีความวุ่นวาย เกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้น อาจจะมีความกังวล มีความคิดมาก อาจจะรู้สึกว่าได้เงินน้อย หรืออาจจะต้องมีแบบ การไปใช้จ่ายเงินอะไรเนี่ย ดูให้ดีๆว่า คุณเอาเงินไปใช้จ่ายกับอะไร เพื่อที่ว่าคุณจะไม่รู้สึกผิด ตาบอกแบบนี้นะ สมมติว่า ถ้าคุณมีความรู้สึกผิดกับการใช้เงินน่ะ หรือ เวลาคุณไปทำอะไรมา สมมตินะคะ คุณทำงานหาเงิน แต่คุณมีความรู้สึกผิดที่คุณไม่ได้มีเวลาให้ใครสักคนหนึ่งอะ ไอ้เงินตรงนั้นน่ะ ที่มันหามาได้อะ มันจะถูกใช้ไป อยู่ดี เพราะคุณรู้สึกผิด นั่นหมายความว่า เงินน่ะมี แต่ว่าคุณโฟกัสว่ามันน้อยมันเยอะไหม มีเงินเท่ากับมีเงิน ถ้าจะมีให้เพิ่มกว่านี้ ก็ไปหา ไปสร้าง การสร้างรายได้เพิ่ม แต่จะไม่มาแบบ เอ้ย เงินอันนี้น้อย เงินอันนี้เยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่บ่น เราจะไม่บ่นเรื่องเงินสำหรับสายที่แบบเข้าใจเรื่องพลังงาน เพราะว่าถ้าเราบ่น เรายิ่งรู้สึกกับอะไร เราจะยิ่งดึงดูดแบบนั้นน่ะ ยิ่งเคยเห็นคนที่ยิ่งบ่นยิ่งจนไหม คุณน่ะมีเงิน แต่ระวังในเรื่องของการแบบ ไม่มีเลย หรือระวังในเรื่องของการพูดประมาณนี้ค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพกันหน่อย สุขภาพของคนราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีอะค่ะ มันอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่มัน อ่อนไหวมากๆเลยต้องปล่อยวางให้ได้เยอะๆ หรือว่ามีสติกับมันเยอะๆ ไม่งั้นคุณจะ มองเห็นแต่ด้านที่มันเป็นความอ่อนไหว หรือเป็นความไม่น่าเลย มองเห็นแต่ด้านที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูมุมมองใหม่ สุขภาพก็ยังโอเคอยู่ไปต่อได้ ใครที่เป็นโรคอะไรก็กินยาปกติ แต่ว่าอย่าไป โฟกัสกับเขาว่าไม่น่าเป็นเลย ทำไมต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกรัก ตัวเองเยอะๆ ในเรื่องของร่างกายลมหายใจ เซลล์ทุกเซลล์เลือดทุกหยดลองดู บอกรักเขา เพราะเราใช้เขามากี่ปีแล้วอะ แต่เราละเลยเขาอะ เรามักจะไปสนใจ แต่สิ่งอื่นๆนอกตัว เรามักจะไม่ค่อยสนใจตัวเอง แล้วก็พยายามบริหารจัดการอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นของ ความไม่ toxic การมองเห็นมุมกลับ เวลาเจอ toxic มองเห็นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นอะไรอยู่ หมายความว่าเป็นโรคหรือแบบ หรือคุณระวังเรื่องของความไปกลัวเรื่องนั้นไปกลัวโรคนี้ไปยึดติดกับอะไรแบบนี้ค่ะ เปลี่ยนเลยถ้าดูข่าวอะไรแบบนั้นไม่ต้องดู ก็กินให้ดีนอนให้ดีมันก็เพียงพอแล้วค่ะ มาดูบทสรุปกันค่ะ บทสรุปคนราศีกุมค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน บทสรุปเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องมีการเลือกอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไป เพื่อที่จะเดินทาง มีการสิ้นสุดอะไรบางอย่างนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นเส้นทางใหม่ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เลือกนะคะ มาดูคำแนะนำกันค่ะ อย่าไปยึดติดกับเรื่องความรักอะกับเรื่องคู่ ยากไหม มันคือรักไร้เงื่อนไขอะ ไม่รู้เหมือนกันยึดติดอะไรอะเขาบอกแบบนี้นะคะ เช่น ฉันทำอันนี้ให้เขา เขาต้องทำให้ฉันสิ คนนี้เป็นของฉัน ถ้าไม่มีคนนี้ฉันอยู่ไม่ได้ สุดท้ายคุณก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง อยู่ดี ถ้าคุณยึด ติด ก็อย่างที่ตาบอก ถ้าคุณยัง ไม่ผ่านด่านไม่ผ่านด่าน พูดแบบนี้ผ่านบททดสอบ อะไร คุณก็ต้องแบบ ผ่านตรงนั้นให้ได้ เช่น ถ้าคุณยังยึดติดว่า ทำไมเขาถึงทำแบบเนี้ย ไม่เปลี่ยนเลย คุณก็ต้องโดน เขาจะทำแบบเนี้ย จนกว่าคุณจะเปลี่ยนว่า โอ้ ปล่อยละช่างมัน <laughs> อย่างเงี้ย ตาไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ เขาบอกว่าอย่าไปยึดติดนะ กับเรื่องความรักประมาณนี้ค่ะ มาให้พี่ไพ่ตาออราเคิลแนะนำกันค่ะ ในเดือน คนราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนค่ะ 2 ใบ เปลี่ยนความโกรธอะไรอย่างเงี้ย มาเป็นแรงผลักดันในชีวิต แล้ว ถ้าคุณปล่อยวางได้ คุณจะเห็นปาฏิหาริย์มากขึ้น เวทมนต์บนโลกนี้มากขึ้นว่า เออ เรามีความสุขกับวันนี้ได้เลย เราคือของขวัญของโลกนี้หรือยัง บางคนบอกตาว่า เออ คุณตารอคู่อยู่ ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเรารอคู่อยู่สำหรับคนโสด เราเป็นคนแบบไหนอยู่ ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย เรายังเป็นคนตัดสินคนอื่นอยู่เลยอะ เรายังเป็นคนหัวร้อนอยู่เลย เรายังเป็นคนโมโหอยู่เลย ยึดติดอยู่เลย คุณก็จะเจอแต่คนแบบนั้นอะ คนที่คุณไม่อยากได้เพราะตัวของเราเป็นต้นนะคะ คุณคือของขวัญ คุณเป็นของขวัญหรือยังให้กับตัวเอง เพราะถ้าคุณเป็นของขวัญให้ตัวเอง แล้วคุณต้องการคู่ คู่ของคุณมันจะมาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ หรือให้เชื่อมั่นว่าชีวิตคุณน่ะ มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ แต่จะเชื่อได้ต้องฝึกเปลี่ยนมุมมองบ่อยๆ ในทุกๆวันนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีกุมภ์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ